เจอมูลเยอะเลยอ้าวพ่ออยู่ตรงนี้ <laughs> สุดยอดเลยสุดยอดเลยโอ้โหสุดยอดเลยค่ะพี่น้องค่ะค่ะแล้วก็เดี๋ยวเดินไปเรื่อยๆใช่ไหมหรือป้าต้องลงไหม
เดี๋ยวผมไปจอดลงข้างหน้าก็ได้
จอดลงข้างหน้าเหรอ
ได้ เดี๋ยวคุณไปลงข้างหน้าใช่ไหม
อย่าอย่าพึ่งนะพ่อ อย่าพึ่งนะ
เอาไปอีก
<laughs>
เดี๋ยวเราได้เสียวนะ
โอ้โห สุดยอดเลยสุดยอดเลยอ๋อพ่อทางนี้ อุ้ยพี่น้องไม่เคยมาเลยเนี่ย
แล้วก็อ้อม
ขอบคุณนะคะแล้วก็อ้อมนู้นเออทีนี้ป้าเดินได้ป้าเดินได้
เข้าดักมา
เดี๋ยวบ้านเราอยู่ไหนบ้านพ่ออยู่ไหน
นั่นไงหลังฟ้าสีหลังคาสีฟ้า
อ่าเดี๋ยวป้าลงก่อนลงยังไงวะเนี่ย
ไปแป๊บเดียวไม่ไกล
ว้าย
รถก็สูงอีกรถสูงอีก
เดี๋ยวก่อนนะต้องเอาขาไหนว่าลงอ่ะ เหยียบตรงนี้ใช่ไหม ป้าลงลงไม่ได้นี่
เออ
เฮ้ยพ่อเอกมาแล้วไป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 ก่อนไปก่อน พ่อเอกมาแล้วพ่อเอกมาแล้ว
เอารถมาใช่เปล่า
ไปรถมารถมาข้างหน้าจอดตรงนี้จอดตรงนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนป้าจะลงตรงไงวะเนี่ย รถมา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  ก็ลงอย่างนี้เอออย่างนี้เดียว เอออย่างนี้แหละ พ่อจะไปไหน ไปต่อค่ะ <laughs> คุณย่ายังเหนียวแน่นอยู่เลยนะคะเอ๊ะเขาจะพาไปทางไหนอ่ะ สงสัยจะพาออกไปทางโน้นหรือเปล่าพี่น้อง ไปทางหมู่บ้านน่ะ เผื่อป้าอุ้ยมีคลองด้วยค่ะพี่น้องค่ะ
เย้หมาเห่าเรือ
เอ้ยเอ้ยหมาเห่าหมาเห่า
มาเลย
โอ้โห adventure มากเลยค่ะพี่น้องค่ะ พ่อมาแล้วพ่อมาแล้ว
อ๋อ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว อ่าโอ้โห adventure adventure โอ้โหรอบทิศเลยค่ะพี่น้องค่ะ อุ้ยพ่อเดินเร็วมากเลย
เร็ว
พ่อแวะปั๊มก่อนแวะปั๊ม โอ้ย่าเจอย่าเนเปียด้วย <laughs> ป้าต้องแว้นตามพ่อเอกทัน โอ้ตื่นเต้นตื่นเต้น ตื่นเต้น ในบ้านบ้านเราอยู่ตรงไหน นู่นนู่น อ๋อนี่ไงนี่ไงหลังคานี่เห็นละ หมาตกใจใหญ่เลย มาน้องพอพริกมาลูก โอ้ยพ่อ สีทอง ลูกมาเดี๋ยวหมากัด มายังไงอ่ะ เดินรอบบ้านเลยค่ะ เอาเก็บไปลูกเก็บไป ไปทางบุ๊ก รถไอติมจะมา
ยังมีรถยนต์มาด้วย
มีรถยนต์มาด้วยพ่อเดินเร็วมาก หนูเก็บอันนี้ไหมลูก หรือไม่ต้องไม่ต้องหรอกไม่ต้องไปเลย อ๋อตรงนี้จะเป็นทางแยก ทางแยกก่อนที่จะถึงบ้าน อ๋อตรงนี้ไง เนี่ย ทางแยกบ้านที่พ่อมานะมานี่ เออนี่ไงถึงบ้านพ่อแล้ว อ่ะหนูมายืนอยู่มาเดินด้านนี้ โหพ่อเดินไวอ่ะ
พ่อจะเข้าประตูได้ไหมเนี่ย
วิ่ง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 โอ้โหพ่อเดินไว โหตั้งกี่กิโลเนี่ยค่ะพี่น้อง <laughs> น้องบุ๊กแวะซื้อไอติมด้วย โอ้โห พ่อแวะช้อปปิ้ง รถเคอรี่มาละส่งของถึงบ้านแล้ว ถึงบ้าน